สวัสดีครับ เพื่อนๆ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม นักฟังธรรมและ ผู้ที่ติดตาม ฟังคลิปผม โอเคครับ คลิปผมก็ พูด วนๆแต่อยู่เรื่องเดิมๆนั่นแหละ ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่า มันไม่รู้จะไปพูดเรื่องอะไรฮะนอกจากตรงนี้ พูดเรื่องอื่นมันก็ ไม่ใช่แนวทางที่จะทำให้คุณ เห็นความรู้สึกนึกคิดได้ แยกสติออกจากคิดได้ ถ้าพูดอย่างเงี้ยพูดเรื่องความคิดปรุงแต่ง คุณถึงจะคุณฟังไปบ่อยๆมากๆนานๆเข้าคุณถึงจะแยกสติออกจาก ความคิดได้ ก็ที่จริงผมว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วคลิป แต่พอดีผมติดธุระ เมื่อวานมี ลูกศิษย์ ท่าน มีปัญหาท่านก็โทรมาปรึกษาธรรมะ แล้วก็มาหาที่บ้าน ตั้งแต่ ช่วงเที่ยงครึ่งก็ยันเย็นเลย ถึงกลับก็คุยสนทนากันหลายเรื่องฮะ <coughs> นั่นแหละครับ ก็หัวข้อธรรมวันนี้ก็ ผมเขียนอะไรมาวันนี้ เขียนขยายความมานิดนึง ก็อาจจะอ่าน แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เล่า ไปเรื่อยเล่า เรื่องราวเดิมๆอ่ะผสมกันไปผสมกันมาเนี่ย ใครเบื่อก็ มันไม่น่าจะเบื่อนะธรรมะเนี่ย เพราะว่าถ้าคนที่เน้นเรื่องธรรมะเน้นในการฟังจริงไม่เบื่อหรอก เพราะว่าฟังเพื่อจะเข้าใจไงฮะ อย่าไปคิดอย่าไปปรุงอย่าไปแต่งตาม ฟังผมพูดนะ คือเวลาคุณฟังเนี่ยคุณตั้งใจฟังเนี่ยโน้มเข้ามาฟังเนี่ยโน้มความรู้สึก ไว้กับธรรมะ วางทุกอย่างออก มันเป็นการฝึกสัมมาสมาธิในตัวฮะ สัมมาสมาธิสัมมาสติในตัวมันควบคู่กันเลย เวลาเข้าใจเนี่ย มันจะค่อยปิ๊งปิ๊งขึ้นมา นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องปฏิบัติธรรมะ เพราะธรรมะเนี่ยผมจะพูดอยู่ มันไม่หนีจากเรื่องพวกนี้ไง เพราะบุคคลเราเนี่ยก็ บางคนไม่ชอบปฏิบัติเนาะ ยุคนี้ไม่ใช่ธรรมะที่จะมาปฏิบัติ ก็คืออย่างที่ผมบอกอะการปฏิบัติเป็นวิธีสุดท้าย สำหรับคนที่ โหฟังอะไรก็ยัง ไม่เข้าใจไม่ได้อะ พูดยังไงก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจได้เลยอะ สักนิดแม้กระทั่งพูดเรื่องเหตุผลก็ยังเข้าใจไม่ได้เลยอะใจก็ปฏิเสธตลอดนั่นแหละพระองค์ถึงให้ไป เฮ้ยไปทำความสงบบ้างอะไรอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้า บอกไปยืนเดินนอนนั่งให้มันสงบหน่อย เพราะว่าจิตฟุ้งซ่านมาก ฟังไม่รู้เรื่อง นั่นแหละฮะ ที่จริงทุกคนน่ะถ้าฟังให้เป็นเนี่ยมันจะเข้าใจธรรม อย่างวันนี้ผมก็เขียนขึ้นมา อย่างเงี้ย สิ่งที่ผมเอามาบรรยายมันคือการปรุงแต่งขึ้นมาพูด ฟังให้ดีนะครับสิ่งที่ผมเอามาบรรยายมันคือการปรุงแต่งขึ้นมาพูดก็คือปรุงแต่งอะ ปรุงแต่งอุปโลกขึ้นมา ความจริง มันไม่ปรุงแต่ง ภายในเนี่ย มันไม่ปรุงแต่ง แล้วก็คุณเชื่อในสิ่งที่คุณคิด ใช่ไหม คนบนโลกใบนี้ 95% ถึง 95 ถึง 97% เชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิด คิดอะไรก็เป็นตุเป็นตะเชื่อไปหมด เชื่อว่าอย่างนี้อย่างนี้มีพัดลมจริงๆมีโทรศัพท์อยู่จริง เชื่อ ความคิดของตัวเองนั่นแหละ ส่วนผม ทุกคุณเชื่อในสิ่งที่คุณคิดส่วนผมเห็นความคิด ว่ามันคิดอะไรก็ได้ ฟังให้ดีนะ สำหรับผมแล้วเห็นความคิดของตัวเอง เห็นตั้งแต่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ผมรู้ว่ามันคิดอะไรก็ได้ มันจะคิดอะไรมันคิดสารพัดไอ้ความคิดเรา เรียกอีกอย่างว่ามโน มโนก็คือ โอ้ คุณจะนึกไปถึงดวงจันทร์นึกไปถึง จักรวาลอื่นนอกโลกอะไรมันไปได้หมดทุกที่ฮะมโนของเราเนี่ย นั่นแหละ เรียกอีกอย่างว่ามโนเป็นเหตุเป็นผลไอ้ตัวเนี้ยบางครั้งความคิดเราเนี่ยมันก็เป็นเหตุเป็นผลนะบางครั้งมันก็ไร้สาระนะครับ ไร้สาระอย่างเช่นดูหนังแม่ง ดูหนังอะไรไอ้มดแดงมากๆเนี่ยมันก็อยากเป็นมดแดงอยากเป็นไอ้มดแดงดูหนังฝรั่งแบบ แบบหนังแอคชั่นอะไรมันก็อยากเป็นพระเอกเนี่ยบางครั้งมันก็ไร้สาระบางครั้งมันก็มีเหตุผล ฮะ คือมันคมคิดอ่ะ เรียกว่ามโนเป็นเหตุเป็นผลเป็นเรื่องของโลก มาถึงตรงนี้แล้ว ความคิดมันเป็นเรื่องของโลกครับมันแค่อาศัย ฟังให้ดีนะ มันแค่อาศัย มันไม่ใช่ความจริง อาศัย ให้เรารู้ให้เราดำเนินชีวิตเท่านั้น ความจริงไม่ใช่ความคิด แปลกไหม ความจริงมันไม่ใช่ความคิดเลย ความจริงมันนั่งอยู่อย่างเงี้ย หิวก็รู้ว่าหิว เจ็บก็รู้ว่าเจ็บ สุขก็รู้ว่าสุข ชอบก็รู้ว่าชอบ ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ ไม่ชอบก็รู้ว่าไม่ชอบ นี่คือความจริงฮะ ความจริงที่คุณปฏิเสธมันไม่ได้เลย เห็นไหมครับ ความจริงไม่ใช่ความคิด ความคิดเป็นเรื่องไม่จริง งงไหม วกไปวนมาอย่างเงี้ย ความคิดเป็นเรื่องไม่จริง แต่คุณหลงความคิดว่าเป็นเรื่องจริง ถูกไหมครับ คุณหลงอยู่ในระบบ Memory Card ตัวเนี้ย พระพุทธเจ้าเรียกว่าวัฏฏะนั่นแหละ แล้วคุณก็เป็นตุเป็นตะไปกับความคิด คุณเชื่อว่ามีเมียจริงๆ มีผัวจริงๆ มีเราจริงๆ มีลูกจริงๆ คุณไม่ได้แค่อาศัยมันไง คุณยึดมัน ยึดความคิดนั้นน่ะ แท้จริงไม่เคยมีอะไรสักอย่าง นะ ผมบอกว่า มันไม่เคยมีอะไรสักอย่างเลย มันเป็นเรื่องของความคิดทั้งหมดเลย มันไม่เคยมีอะไรสักอย่าง นอกจากความคิดแล้ว ไม่เคยมีอะไรเลย เห็นไหม นอกจากความคิดแล้วไม่เคยมีอะไรเลย จริงๆเลย มันมีเพราะคิด ฟังให้ดีนะ มันมีเพราะเราคิด เฮ้ย ธรรมะบ้าบออะไรวะสอนอยู่แค่นี้ เนี่ย ใครจบได้ ใครหลุดพัวเอาไว้ได้อะ เดี๋ยวจะโทรมาหาผมเลย ถ้าใครฟังคลิปผมแล้วหลุดได้นะ ผมบอกเลย ทุกคนนะ ถ้าหลุดจริงๆนี่โทรมาหาผมเลย มันมีเพราะคิด แต่ไม่รู้ว่า คิด คุณไม่รู้ว่าหลง คุณหลงความคิด พระพุทธเจ้าสอนเรื่องแค่นี้ สรุป พระพุทธเจ้ามาสอนเรื่องแค่นี้ แต่ที่วันนี้มันสอนเรื่องบ้าบออะไร ถูกไหม มันสอนให้ไปดำน้ำ ปิดทวารแม่งผมขด ไอ้คนบ้ามาสอน คนมันเสียสติไปแล้ว อีกไอ้หนึ่งมายกมือ แผ่บารมี แล้วก็ไปท่องโสสีโสสีจนอ้วกแตก อ้วกแตน มันไม่อ้วกได้ไง มันท่องถี่จนมันเกร็งลมเข้าท้องมันอ่ะ มันก็เกิดอาการคลื่นไส้เลย คุณหายใจแทบไม่ได้ คุณท่องทีๆเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องวิเศษวิโสอะไรเลยครับ ไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันหลงไปหมดแล้วมันมีแม่พระพุทธเจ้าอีกด้วยนะครับ เห็นไหมไอ้โลกนี่มันไปไกลขนาดนี้เพราะมันคิดปรุงแต่งแล้วมันมาบอกว่ามันมีพระมาเข้าข้างด้วยบอกว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด มีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะเชื่อใช่ไหม ก็มึงหลงความคิดอยู่นี่ไง <laughs> มันก็เชื่อเป็นตุเป็นตะ ถูกไหม โอ้แล้วเชื่อก็ไปใหญ่เลยฮะศาสนาเรามีเรื่องบ้าบอคอแตก เยอะแยะมากมายเลยประเทศไทยเรานะทุกวันนี้ฆ่ากันตายก็อันดับหนึ่ง ยาเสพติดก็อันดับหนึ่ง ความงมงายก็อันดับหนึ่งครับ เห็นไหมครับมันซึ่งล้วนแล้วมันเกิดมาจากความคิดทั้งนั้นเลยฮะ ถ้าคุณไม่คิดอ่ะ เนี่ย ผมพูดเนี่ยผมยังไม่คิดเลยเนี่ย ไม่มีเรื่องบ้าบออะไรเลยในหัวผมเนี่ยโล่ง สงบ เพราะมันไม่มีความคิดไงผมอ่ะ มันไม่มีเรื่องราวอะไรในสัญญาในสังขารให้ปรุงให้แต่งวิ่งไปนู่นไปนี่ ผมอยู่แบบ คนไม่มีความรู้สึกนึกคิดเนี่ย รู้สึกก็เป็นความรู้สึกตามธรรมชาติความคิดก็เป็นความคิดตามธรรมชาติ นึกไหมครับคิดแล้วล้มคิดแล้วล้มอ่ะมันปรุงไม่ได้ มันก็เลยว่างๆไปเลย อยู่แบบ ถ้าเขาเรียกอีกอย่างนึงเขาเรียกว่าคนไม่มีงานทำอ่ะ นั่นแหละหมดงานทำ สมองมันไม่มีงานให้ทำให้คิด เห็นไหมฮะ พวกเรานี่มันหลงเรื่องบ้าบอยเรื่องความคิด ยิ่งพวกใช้เหตุผลเยอะๆนะ อย่างพวกที่แบบนักวิชาการอะไรนี่โอ้คิดเก่งพวกนี้คิดเก่งคิดฉลาด พวกนี้ถ้ามาทางธรรมนะโอ้ถ้าบรรลุธรรมได้นะ แม่งสุดยอดเลย เก่ง จะสอนธรรมะได้ดี พวกเนี้ย แต่เสียดายคนพวกเนี้ยกลุ่มเนี้ยมันส่วนใหญ่แล้วมันไปทางโลกมากกว่า มันไปฉลาดทางโลก นั่นแหละครับ ความคิดเนี่ยมันใช้เฉพาะทางโลกครับ นึกออกไหม ทางธรรมมันไม่มี มันไม่ต้องใช้คุณจะไปใช้ทำบ้าอะไรคุณใช้คุณก็หลงดิ เดี๋ยวเขาก็หลอกให้ไปนั่งสมาธิ3 ชั่วโมงเดินจงกรม8 ชั่วโมงไปนั่งดูเวทนา ไปนั่ง โสสิโสสิโสสิเนี่ยแล้วก็ไปดำน้ำเนี่ย นะ แล้วมันมีจริงเหรอครับผมถาม คุณคิดคุณอุปโลกขึ้นมาวิธีการต่างๆนานาเนี่ยแม่งก็หลอกไปมันเป็นทรงเจ้าหมดนะฮะมันกลายเป็นพวก ไม่หนีจากการทรงเจ้าหมดเพราะคนพวกนี้มันผิดเขาไม่ได้ใช้ปัญญาสอนเพราะเขาไม่รู้เรื่องธรรมะเลย เขาไม่รู้เลยว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร มันเป็นเรื่องปรุงแต่งในหัวสมองเขาเนี่ยแล้ว คนทั้งหลายแม่งก็ไปหลงอยู่ตรงนั้นนะคนแม่งก็โง่ผมบอกเลย ไอ้ตัวนั้นมันหลงมันโง่อยู่แล้วมันก็ยังมีคนไปหลงความโง่ของเขาอยู่ก็ยังไปเฝ้าแห่แหนอยู่ เห็นไหม มันหนีไม่พ้นการขมากรรมการอโหสิกรรมการคลายกรรมการดับ โรคภัยไข้เจ็บ เห็นไหมมันผิดคำสอนหมดเลยครับดีพวกหมอปลาแล้วก็พระอะไรออกมาต่อต้านน่ะผมเห็นดีด้วย นั่นแหละมันเป็นเรื่องของการโอ้โหสุดท้ายมันไม่พ้น โอ้โหมีแม่พระพุทธเจ้าด้วยนะไอ้ข่าว <laughs> กุศลอะไร มา แม่พระพุทธเจ้า5พระองค์ด้วย โอ้โหเรื่องบ้าบอคอแตกสุดท้ายหนีไม่พ้นการทรงเจ้ามีการรักษามีการอะไรมัน โอ้โห เนี่ย เป็นเรื่องที่แบบ นี่ธรรมะมันไปไกลนะ อีกหน่อยต้องมีพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเนี่ยตอนนี้ มีพระ ศรีใช่ไหม มาเกิดแล้ว มาเกิดเป็นสสแล้วตอนนี้พระศรีนะเดี๋ยวแม่งมันจะมีพระอะไรพระพุทธเจ้าองค์ไหนอีก มีไหมในตำรา ใครลองไปอ่านมาให้ผมฟังสิไอ้พวกตำราเนี่ย นี่แหละแม่งมันไปอ่านหนังสือตำรามีการทำนายทายทักมันเอามาพูดหมดเลยไอ้พวกตำรากระดอเป็ดเนี่ยผมบอกเลยเย็ดเข้ไม่รู้แม่งใครเขียนไว้ เขียนแม่งให้คนหลงงมงายอยู่เนี่ย แล้วก็ไอ้คนโง่ๆแม่งก็ป่วยทางจิต ไปเป็นเกี่ยวกับตำราละโลกจะแตกน้ำจะท่วมอะไรโอ้ย ผมว่าโลกเรามันไปใหญ่แล้วเพราะมันเกี่ยวกับความคิดทั้งนั้นเลยครับ ความคิดทำให้คนเป็นบ้าฮะ คุณรู้ไหมคิดจนเป็นบ้า <laughs> นี่ไงพระพุทธเจ้าอ่ะ ถึงบอกว่าโอ้โหความคิดเป็นผู้สร้างเรือนไงตราบใดที่เธอยังแยกสติออกจากคิดเธอยังไม่มีปัญญาหรอก เธอยังไม่พ้นออกจากมันเธอไม่มีทางที่จะเข้าใจมันจะเห็นความการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมันว่ามันปรุงเรื่องอะไรบ้าง มันสร้างอะไรบ้าง นั่นแหละ เพราะเธอมัวแต่คิดไปฟังธรรมะเธอก็คิดที่จะเข้าใจไปปรุงแต่งตามเพื่อจะเข้าใจ ความคิดมันไม่ได้เป็นการเข้าใจทางความคิดไอ้ธรรมะมันไม่ใช่เป็นการเข้าใจทางความคิดสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะ เขาสอนให้แยกสติออกจากคิด แล้วถึงจะเดินปัญญาได้ถึงจะเห็นความจริง ว่าวัฏฏะมันอยู่ตรงไหน อะไรที่มันเกิดขันธ์ห้าเกิดสมมุติเกิดภาษาขึ้นมามันเกิดมาจากไหน นี่ไง ก็คุณยังอยู่ในแม่งในวงความคิดเนี่ยอะไรก็จะคิดเพื่อจะเข้าใจไปฟังพุทธวจนะก็ฟังเพื่อจะเข้าใจมันจะเข้าใจไม่ได้หรอก มันคนละเรื่อง ไอ้ความเข้าใจนั่น ความคิดความเข้าใจเนี่ยเขาเรียกอะไรนะใคร่ควรคิดใคร่ควรก่อน น่ะ พิสูจน์ก่อนอะไรของคุณนั่นน่ะ ต้องพิสูจน์กันนะ อย่าเพิ่งเชื่อ โอ้ ผมบอกเลย ไปฟังเถอะท่องจำกันให้ขึ้นใจ ไม่มีทางอ่ะผมท้าเลย ผมกล้าท้าทั่วโลกเลย เมื่อไหร่คุณยังออกจากความคิดไม่ได้เนี่ยคุณยังไม่เห็นที่มาที่ไปของมันคุณยังเข้าไม่ถึงเหตุปัจจัยคุณยังติดขันธ์ห้ามัน คุณไม่มีทางที่จะเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าได้เลยผมบอกแล้วคุณไม่มีวันที่จะพ้นออกจากบ่วงกรรมตัวนี้ได้เลย ผมท้าเลยอ่ะผมกล้าเลย กล้าที่จะพูดกล้าที่จะยืนยันเลย เพราะมันเป็นเรื่องปรุงแต่งไงฮะ ความคิดอ่ะ ผมบอกว่ามันไปยังดาวอังคารไปยังจักรวาลอื่นไปหามนุษย์ต่างดาวไปหาอะไรมันแล้วแต่ที่มันจะเนรมิตขึ้นมาความคิด ไปนั่งสมาธิมันก็ไปในฌานไปในนิมิตพอนอนหลับมันก็ฝัน เห็นไหมมันมีเรื่องอยู่ตลอดขนาดเราหลับเนี่ย มันยังมีความฝันเลย เห็นไหม สังขารนอกสังขารในไงเวลาเราฝันมันก็สังขารในไปนั่งสมาธิก็สังขารใน มันปรุงแต่งออกมาทางอายตนะไม่ได้มันไม่มีตัวเชื่อมอายตนะเพราะมันหลับมันนั่งสมาธิมันสงบปิดหูปิดตา มันก็ปรุงแต่งภายในไง เพราะฉะนั้นไอ้พวกไปนั่งสมาธิกับไอ้พวกนอนหลับ ไม่มีทางที่จะ เกิดดวงปัญญาได้ เพราะมันไม่เป็นสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิต้องเห็นกายวาจาใจเห็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งตากระทบรูปอะไรเนี่ยเขาเห็นอยู่อย่างเงี้ย นี่ไงแล้วมันจะสอนคุณ สอนให้คุณรู้ในตัวคุณ ไม่ได้ไปรู้เรื่องนิมิต เรื่องบ้าบออะไรนะก็ผมบอกอยู่แล้วว่าความคิดมันคิดไปอะไรก็ได้คุณนึกปุ๊บเนี่ยมันไปแล้ว นั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเมื่อไหร่คุณผมถามว่านี่คือใครเนี่ยผมไงอย่างเงี้ยเนี่ยแหละมันมีขึ้นแล้ว มันมีพร้อมที่คุณพูดขึ้นนั่นแหละ แล้วถ้าผมบอกว่าคุณที่ไหนล่ะผมบอกว่าหมาคุณก็โกรธผมใช่ไหมก็คุณบอกว่าคุณก็มันเป็นผมชัดๆเนี่ย ความคิดของคุณเนี่ยมันยืนยันอยู่ขนาดเนี้ย แล้วในขณะที่ไม่คิดล่ะ แม่งไม่มีหาอะไรเลย จะไปบอกอะไรก็ไม่ได้ ถูกไหม เห็นไหมมันง่ายๆแค่นี้ ธรรมะพระพุทธเจ้าแต่พวกมึงไปสอนเหี้ยอะไรกันไม่รู้ ปรุงแต่งแม่งสารพัด นะพอใส่ผ้าเหลืองหน่อยนี่โอ้โหเป็นเจ้าสำนักใหญ่โต สักพักหนึ่งแม่งก็เทศละ ทำบุญเยอะๆโยมต้องก่อบุญไว้ มึงรู้เหรอบุญเป็นตัวยังไงผมถามหน่อยสิบาปมันเป็นตัวยังไง มึงไปมาก่อน มึงไปถ่ายรูปมาก่อน แล้วก็มาสอนคน เอาบุญเอาบาปมาข่มเขามากดขี่เขาไอ้พวกจังไรเนี่ย เอาศีลมาข่มเขา เขาศีลน้อย มึงศีลเยอะใช่ไหม นี่แหละผมจะบอกพวกเนี้ย พวกคุณไปเหอะคุณไม่พ้นการสำรวมระวังหรอกปฏิบัตินอนต้องนอน ต้องทรมานตัวเองนะต้องอดฉันต้องฉันน้อยทรมานกิเลสมันต้องนอนน้อย ไปอย่างนี้หมดแหละ ผมจะบอกเลยต้องสมถะ ต้องสำรวมกายวาจาใจพูดเสียงดังไม่ได้ จักรแล้เหม็นก็ห้ามทาเครื่องหอม ห้ามฟังเพลง ห้ามฟังเครื่องดนตรีแต่ฟังธรรมะได้ เวรกรรม มึงมีกฎเยอะแยะมากมายเลยถูกไหม ห้ามเล่นโทรศัพท์ห้ามอะไรสารพัดอ่ะ ห้ามเลอะเทอะไปหมดเลย แล้วคุณผมถามว่าพวกคุณได้อะไรพวกคุณไปวัด คุณไปกราบมาไปเดินจงกรมมา7 วันคุณได้อะไรกลับมาคุณก็ วุ่นวายอยู่ทั้งโลกอยู่ ความคิดเต็มกระบาลเหมือนเดิม อ๋อได้บุญได้ศีล ผมถามว่าบุญมันเป็นตัวยังไง บอใบไม้สระอูยอหญิงใช่ไหม เนี่ย ไอ้ใครเป็นคนคิด เรื่องบุญขึ้นมาวะ แสดงว่ามันมีคนที่คิด ไอ้ ตัวนี้ขึ้นมาถูกไหม มันไม่มีตั้งแต่แรกครับสมัยก่อนหลวงพ่อพ่อขุนรามคำแหงยังไม่มีตัวอักษรเนี่ย โอ้โห เขายังไม่รู้จักบุญนะผมบอก มันเรียกไม่ถูกมันยังไม่มีภาษาใช้ บุญกับบาปไม่ต่างกันแค่ภาษาลบชื่อออกก็ว่างเปล่า มันถูกสร้าง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่จริงครับมนุษย์สร้างขึ้นมาจากความคิดหมดเลย อันเสื้อนี่ก็สร้างขึ้นมา คิดค้นขึ้นมา แล้วก็สร้างเป็นเสื้อสร้างพัดลมสร้างตู้เย็นมนุษย์เป็นผู้สร้าง ความคิดของคุณสร้างทั้งหมด นึกออกไหมสร้างแล้วคุณก็ไปทำตามมันเป็นรูปธรรมขึ้นมา เห็นไหม เท่านั้นเองเป็นเรื่องแค่นี้ แล้วพวกคุณหลงอะไรกันอยู่เนี่ย หลงอะไร หลงไปเดินธุดงค์เป็นร้อยๆเป็น500คุณหลงไปทำอะไรกัน มันอยู่กับเรานี่มันไม่ได้อยู่กับการเดินของคุณมันไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย มันอยู่ที่สติของคุณเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยเสื้อสีขาวใช่ไหมมันบอกไหมว่ามันเป็นเสื้อสีขาวคุณบอกมันใช่ไหม มันต้องมีภาษาก่อนใช่ไหมไม่รู้ใครใส่ภาษาไว้อะ แสดงว่าไอ้คนใส่ภาษาว่าเสื้อตัวเนี้ยสีขาวนี่แม่งมันเป็นพระพุทธเจ้าเลยหานั่นน่ะ นึกไหมครับ แล้วก็หลงกันอยู่เนี่ยหลงปฏิบัติหลงนู่นหลงนี่กันโอ้โหผมเหลือเชื่อเลย แล้วก็หลงยึดบุญยึดบาปยึดติดตำรายึดทุกสิ่งทุกอย่าง ธรรมะเป็นเรื่องง่ายๆคุยง่ายๆเลยครับ แต่คุณพวกคุณเนี่ยยึดติดในภาษาคุณไม่เข้าใจว่าภาษาสมมุติ นึกออกไหมธรรมะก็เป็นภาษาภาษาหนึ่ง ขี้หมาก็เป็นภาษาภาษาหนึ่ง มันไม่ได้บอกว่ามันสกปรกธรรมะมันก็ไม่ได้บอกว่ามันดีเลิศประเสริฐสี มันเป็นภาษาภาษาหนึ่งไง นึกออกไหมครับ มันไม่ได้มีอยู่ลบชื่อภาษาออกมามันไม่ได้ต่างกันเลยขี้หมากับธรรมะ นึกออกไหม นี่ผมกำลังชี้ให้คุณเห็นนะว่าแท้จริงมันไม่เคยมีอะไรเราไปใส่ให้มันเฉยๆนึกออกไหมเหมือนกระดานขาวอ่ะ คุณไปเขียนขึ้นมามันก็มีคุณลบออกมันก็ว่างมันก็หมด เท่านั้นเอง พอคุณไปเขียนภาษาใส่คุณก็มาจำไว้เต็มสมองแล้วก็ยึดถือเป็นตุเป็นตะเป็นจริงเป็นจัง <laughs> คุณหลงความคิดทั้งนั้นเลยโอ้พระเจ้าช่วยกล้วย น้ำว้า12 หวี มันไม่มีอะไรหรอกครับธรรมะอย่าไปวิ่งไปมากมายฟังผมแล้วคุณจะได้ปัญญา มันเป็นเรื่องของความคิด ฟังไปเรื่อยๆธรรมะผมไร้กฎเกณฑ์ไร้ศีลสมาธิปัญญา ฟังจนมันแยกสติออกจากความคิด ถ้ายังไม่เข้าใจก็ต้องมาหาผม มาเคลียร์ นอกเกมอันนี้ในเกม เกมแห่งเรื่องเล่า ใครเข้าใจได้หลุดได้ก็ โอเคครับผมอนุโมทนาสาธุด้วย คุณเป็นผู้ที่จบพร้อมแล้วในชาตินี้หลุดออกจากวัฏฏะ ใครไม่จบก็ต้องมานอกเกมครับเคลียร์กันต่างหากครับ อันนี้มาคุยกันต่างหาก ถ้าจะให้ผมช่วย นึกออกไหมครับ บนโลกใบนี้ มีผมเท่านั้นแหละ ที่สามารถชี้ทางตรงนี้ได้ในสมัยนี้นะในตอนนี้พูดง่ายๆแต่อนาคตผมไม่รู้ อาจจะมีคนเก่งกว่าผมก็ได้อาจจะคนคนนั้นแค่ไปมองหน้านี่คุณบรรลุธรรมได้เลยก็อาจจะมี แต่ผมใช้เวลาเคลียร์อยู่นานอยู่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงอยู่บางคนก็ ได้ตัวปัญญาไปแล้วก็มันง่ายแล้ว แต่บางคนก็ได้แบบฉับพลันเลยก็อาจจะ30ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้ว แล้วก็เทศสอนกันอีกสักชั่วโมงครึ่ง ให้แจ้งทั้งหมดเลย นึกออกไหม นั่นแหละ ตอนนี้ ผมทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ เพราะผมก็ไม่อยากพูดเรื่องอะไรเยอะไงครับเพราะว่ามันไม่ใช่อะทั้งหมดแต่ทั้งบุญทั้งบาปสำหรับคนที่ต้องการออกจากวัฏฏะพ้นอยากพ้นจากการเกิดนะพวกไอ้ทำบุญไล่บุญไล่กุศลชอบปฏิบัติมากๆมันไม่สนใจเรื่องผมเล่าหรอก มันจะหาว่าผมบ้า แต่ผมจะบอกเลยว่าพวกคุณน่ะ กำลังป่วยทางจิต โรคบ้าความคิด ไปได้ยินเขาพูดเรื่องนิพพานก็อยากจะได้แล้ว อยากจะเป็นคิดมโนนึกไปแล้วก็ไปปฏิบัติ เขาพาไปทำอะไรก็ไปทำหมดอ่ะ ถูกไหมไปนั่งดูเวทนาแม่งเป็นร้อยเป็นพันอ่ะ ไปนั่งเขาบอกยังไงก็เอาหมดอ่ะ เจ็บปวดอยู่ก็โอ้ยทนอยู่นั่นน่ะ มันโง่สิ้นดีเนี่ยแทนที่มันปวดขามันจะ ยืดขาเหยียดขาออกมันก็หายปวดแล้วมันก็ลุกขึ้นไปเดินก็จบ อันนี้มันสอนอะไรสอนแม่งให้ไปนั่งดูความทุกข์ทรมานของร่างกาย เป็นเรื่องบ้าๆบอๆ ก็บอกว่าคนเราถ้ามันนั่งมากๆมันปวดเราก็ต้องเดิน เราก็ต้องยืน เราก็ต้องนอน เห็นไหมแล้วสังเกตดูว่าเวลาเรานั่งปวดๆมากๆเนี่ยนั่งท่าเดียวแล้วเราลุกขึ้นเนี่ยหรือขยับเนี่ย ความปวดหายไปไหม อันนี้เขาเรียกว่าธรรมะ ถ้ามันหายไปเราเห็นความไม่เที่ยงของกาย ไม่ใช่มึงไปนั่งปวดขาก็เอาไว้อยู่อย่างนั้นอ่ะ จนกว่ามันจะหายปวด มึงไปทรมานร่างกายตัวเองนะ ไปเดินจงกรมก็เดินอยู่นั่น10 รอบ5 รอบ10 รอบ 3-4 ชั่วโมงเดินเพื่ออะไร เพื่ออดทนเก่งกว่าเขากูเดินได้เยอะกูเดินได้นานแล้วกูมีสติอยู่กับการเดินใช่ไหม ถูกไหม ไปนั่งสมาธิก็นั่งยิ่งนั่งได้ฌานนั่งได้ลึกๆเท่าไหร่ยิ่งดีกูเก่งกว่าพวกมึง กูจะไปนรกไปสวรรค์ใช่ไหม พวกคุณทำตามความอยากหมดแหละทำตามความโง่โง่ดักดานผมบอกเลย ถ้าใครอยากหายโง่มาฟังผมเพราะผมสอนเรื่องความคิด คุณทำตามความคิดหมดแหละ นึกออกไหมครับ มันเป็นเรื่องของความคิดหมดเลยสิ่งที่คุณทำแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ทุกเรื่องราวอ่ะ ตั้งแต่คุณเกิดจนตายอ่ะทุกเรื่องราวมันเป็นเรื่องของความคิดหมดเลยโอเคครับ วันนี้แบบดุๆหน่อยงั้นก็แค่นี้ครับสาธุครับสวัสดีครับ